ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีเป็นพัดลมโซลาร์เซลล์นะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับผมนี่นะครับเป็นพัดลมแบบตั้งอย่างนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับชาร์จได้นะครับ ซึ่งในชุดนี้นะผมก็จะมาพร้อมกับตัวแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ แล้วก็ พัดลมนะครับมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับผมสามารถที่จะ ใช้พกพาหรือนำไปไหนก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับผมใช้เปิดเวลาฉุกเฉินหรือเวลาไฟดับ หรือจะใช้กับ ระบบบ้านสวนนอนนานอนไร่นะครับผมก็ใช้สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าพัดลมตัวนี้มีแบตเตอรี่อยู่ในตัว
สำหรับตัวพัดลมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็มีการใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะผมก็จะมีเป็นเศษคราบรอยฝุ่นอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าใช้มาสักพักแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ดี ใช้งานได้ดีนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ ใช้เปิดตอนกลางคืนได้สบายเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีช่องนะครับนี่ ช่องสามารถเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผม อันนี้ก็เอาไว้ต่อโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ในชุดนี้จะมีแถมมาด้วยนะครับ มีเป็นแถมแผงโซลาร์เซลล์มาด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำตัวแผงนะครับ มาเสียบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปถ่ายตัวแผงให้ดูอีกที เพราะว่าตัวแผงผมเอาไว้อยู่ ด้านบนหลังคานะครับ มาดูตัวปุ่มนะครับผม ตัวปุ่มก็จะมีมาให้ทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับผม ตัวปุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เปิดปิด นะครับ ใช้เปิดปิดในตัวเลยนะครับผม ปุ่มแรกเลยนะครับ ก็จะมีเปิด 1 ที นี่นะครับ คือเบอร์ 1 ตัวนี้พัดลมตัวนี้นะครับ มี 2 เบอร์นะครับ อันนี้คือเบอร์ 1นะครับ พัดลมก็ให้ความเย็นในระดับ1นะครับ ถ้าจะเอาเบอร์ 2 ก็เพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 2นะครับ ก็ ลมก็จะแรงขึ้นมาอีกนะครับ แต่คือจะมีแค่ 2 เบอร์ แต่ถ้าเวลาจะปิดนะครับ ก็คือกดไปอีกทีหนึ่ง เป็นการ กด สวิตช์แบบวนนะครับ วนไปนะครับ ส่วนปุ่ม 2 นะครับ ปุ่ม 2 ตรงนี้มันเป็นปุ่มส่ายนะครับผมนี่ มันจะเป็นปุ่มส่าย อันนี้มันก็จะเปื้อนๆนิดนึง อันนี้คือใช้งานจริงเลยนะครับ พัดลมตัวนี้สามารถที่จะส่ายได้นะครับ ส่ายได้ เราเปิดพัดลมนะครับ พอเปิดพัดลมก็กดส่าย นี่นะครับ พัดลมก็จะส่ายนะครับผม ส่ายเรื่อยๆนะครับผมนี่ ถ้ากดก็หยุด อันนี้ก็ส่ายนะครับ ส่ายประมาณนี้ แต่ว่าเปิดตรงๆก็ ดีแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมนี่ อันนี้คือล็อกไว้เลย เราสามารถที่จะล็อกได้ ปุ่มที่3นะครับเป็นปุ่ม ไฟ LED นะครับเราสามารถที่จะเอาไว้เปิดเวลาไฟดับหรือช่วงกลางคืนได้นะครับผมนี่ มีไฟ LED อยู่ตรงนี้นะครับเราแค่กด นี่ ถามว่าสว่างไหมถ้าในช่วงกลางคืนก็ให้ความสว่างในระดับหนึ่งนะครับผม ปิดนะครับผมแค่นี้เองนะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็แค่ชาร์จนะ
นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวแผงนะครับแผงของตัวพัดลมนะครับผมนี่เอาไว้อยู่ข้างบนหลังคาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็ติดตั้งเอาไว้ข้างบน ข้างบนก็จะมีตัวแผงใหญ่อยู่แผงใหญ่นี่เอาไว้ใช้ไฟ แต่ตัวนี้เป็นแผงพัดลมนะครับ แผงก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ เอาไว้บนหลังคาเลยแล้วก็ดึงสายอะไรลงมานะครับเอาไว้ชาร์จ
นี่นะครับผมแล้วก็สายนะครับเนี่ยที่โยงมาจากข้างบนตัวแผงนะครับก็แค่เอามาชาร์จ กลางวันก็เสียบไว้อย่างนี้เลยนี่ เอามาเสียบไว้ตรงนี้นะครับผมนี่ช่องนี้ ปึ๊บ ก็จะมีไฟแสดงสถานะการชาร์จขึ้นตรงนี้นะครับเราก็แค่เสียบอย่างนี้ทิ้งไว้เลยทั้งวันนะครับแล้วตอนกลางคืนเราก็เอาออกไปใช้ได้นะครับ